แสดงว่าเขาทำให้เขาจะอาศัยสถานการณ์นะอาศัยสถานการณ์ให้ได้ประโยชน์นะครับ ประโยชน์คือเหมือนที่พี่ว่าครับ ให้ไม่ใช่ไม่ให้นะให้เงินให้นั่นให้นี่โอ้นะครับนี่แหละครับนะฮะช่วงนี้นะครับก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับว่า เฮ้ยเขากลับกรอกขนาดนี้เนี่ย ไม่รู้ล่ะ ใครที่กำลังตกเป็นเหยื่อ ในแผนของเขาเนี่ยผมเชื่อว่าลุงพลป้าแตนไม่ตกเป็นเหยื่อ มีหนำซ้ำลุงพลป้าแตน ยังมา มันเขี่ยบอลอ่ะมันเขี่ยบอลที่จะให้ลุงพลเข้าไปตะลุมบอลมัน แต่ลุงพลก็ ชั้นเชิงเดาะไปเดาะมา ไม่ได้เล่นอะไรมากมาย บางครั้งก็เลี้ยงไปให้มันปวดหัวเล่น ให้ผู้ชมเห็นว่า ไม่ได้ปะทะไม่ได้อะไรมากมาย นะครับ แล้วให้มัน เคาะไปเคาะมาระหว่างป้าแตน ส่งบอลที่มัน เปิดบอลมาเนี่ย ลุงพลป้าแตนเคาะกันไปกันมามันก็มาแย่ง มันก็อารมณ์เสียต่อไปมันก็จะอารมณ์เสีย นะครับเพราะว่ามันเล่นลุงพลลุงป้าแตนไม่เป็นไปตามเกมครับ ลุงพลป้าแตนไม่เป็นไปตามเกม นี่เห็นไหมนะครับ ดูซิว่า มันจะทำยังไงมันจุดไม่ติดมันจุดไม่ติดเรื่องเนรคุณมันจุดไม่ติด มันจุดเรื่องเนรคุณไม่ติด เพราะผลที่เห็นอยู่ว่า ตอนไปอยู่กับลุงพลเนี่ยมีแต่ความสบาย อิสระเสรี new freedom จะไปจะมาจะกินจะอยู่จะไปเฮฮาปาร์ตี้แต่งตัวสะอาดสะอาดสบายสบาย เนื้อหอมด้วย ทำงานหนักที่สุดก็คือ เอามือถือนี่คือหนักสุด ถือมือถือเดินไปเดินมาเนี่ย นั่นคืองานหนักก็คือเมื่อยแขนหรือเปล่าไม่รู้ก็คือทำคอนเทนต์มีสถานที่ให้ทำคอนเทนต์มากมายจะไปถ่ายกันเองจะไปถ่ายนั่นถ่ายนี่ จะพูดตรงไหนก็ได้ มันอิสระมากครับ ตอนนั้นจะพูดอะไร FC ก็ดู FC ลุงพลนั่นแหละครับดู มีของ อะไร เรียกว่า FC ลุงพลรัก นะครับ รักจนฝั่งนู้น อิจฉาเนี่ยรักจนฝั่งนู้นอิจฉาครับ นะฮะ งานหนักของเขาเวลาอยู่กับลุงพลป้าแตนเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรครับ แต่งตัวสะอาดรูปหล่อ ทำคอนเทนต์ จะทานข้าวจะทำอะไรทุกคนก็เคารพว่านี่คือบุพการีของ บุคคลที่เรารัก ก็ยิ่งถูก เคารพ ยกอยู่สูง เหมือนกับ ปู่ผ่องย่าพาซึ่งเป็น นักปราชญ์เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเลย จิตใจงดงามมากมาก ไม่ถือตัวไม่อะไรเลย เราก็ยกแกไปอยู่ในระดับเดียวกันก็คือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มีความ เมตตามี คุณธรรมอ่ะ โอ้โหแต่งตัวซับในเสื้อขาวเกงยีน ไปแถวนั้น สามารถทำคลิปทำอะไรได้ทุกตลอดวันไม่มีใครห้ามไม่มีใครอะไร นี่คือ ผลที่ได้ มาบอกว่า ทนอยู่ ทนอยู่ ปัดโท อยู่แบบมีความสุขคือทนอยู่ผมก็โอ้ต้องงงมากเลยครับ ทุกคนอยากอยู่แบบนั้นครับ ทุกคนอยากอยู่แบบนั้น มีแต่คนรักมีแต่คนชอบมีแต่คน เคารพ จะเดินไหนไปไหนมาไหนมีแต่คนโอ้เนี่ยแม่ พ่อป้าแตนพ่อป้าแตน มันเป็นศักดิ์และสิทธิ์ที่สูงในบุคคลที่พวกเราเคารพ ลุงพลป้าแตนน่ะเป็น FC อ่ะ ยกไว้เหนือเลย จะมาล้อเล่นอะไรไม่ได้ ยูทูบเบอร์สายในเห็นท่านมาก็เรียกว่า ต้องเป็นคนน่าเคารพยกย่อง เหมือนเห็น ปู่ผ่องย่าพามา ยูทูบเบอร์ทุกท่านสายในก็ต้องเคารพยกย่อง เนี่ย นี่คือ ทนอยู่เลยครับ ไปอยู่กับป้าแตนแล้วทนอยู่นี่คือทนอยู่เหรอ ทนอยู่แล้วได้ตังค์เหรอครับทนอยู่เพื่อตังค์เหรอ เพื่อจะทำคลิปเหรอ เป็นไงฮะ โอ้โหนะ ไม่รู้แหละนะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดการน้อยเนื้อต่ำใจเกิดขึ้นได้ยังไง ตอนอยู่ตรงโน้นก็พูด ไม่ได้พูดอย่างนี้อย่างที่ลุงพลว่า พอไปอยู่ฝั่งโน้น ทำไมคำพูดมันแปลกๆนั่นแหละครับ ผมจึงสรุปว่านะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นของบักแห้งเนี่ยมันเป็นการทำเหมือนกับโกรธกันเฉพาะตัวครับเหมือนโกรธเกลียดกันเฉพาะตัว เหมือนป้าแตนว่าครับ ลองตอบมาสิว่าที่แสดงความเกลียดชัง ลุงพลป้าแตนมาเป็นปีๆเนี่ยถามในใจซิว่า ต้องการอะไร หรือเห็นว่า คือตอนเนี้ยที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ย เขาเคยยกย่องลุงพลว่าไม่ใช่คนร้ายไงมีซีดี แล้วตอนเนี้ยมาเกลียดลุงพลป้าแตนเพราะว่าเมื่อไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็เลยลบ ความจำเดิมว่าลุงพลไม่ใช่ ก็เลยมาใส่ใหม่ว่าลุงพลใช่ ก็เลยมาโกรธเกลียดลุงพลเพื่อจะทวงความยุติธรรมให้กับเด็กเลยครับ มันประหลาดไหมล่ะ สมองคุณสามารถยกสมองออกแล้วเอาสมองใหม่เข้ามาแหละครับ ประหลาดใจอ่ะ คนอะไรวะยกย่อง สนับสนุนว่าไม่ใช่มาวันหนึ่งกูเกลียดว่ามันใช่ แล้วจะเอาอะไรให้เขาเชื่อคุณนะ เห็นด้วยไหมฮะ จะเอาอะไรให้เขาเชื่อคุณ นะครับ ถ้าคุณเคารพในสิ่งที่ถูกต้องคุณอาจจะโกรธตัวเองก็ได้นะ ถ้าคุณเคารพความถูกต้องเนี่ย คุณอาจจะโกรธตัวเองย้อนหลังก็ได้ครับว่าเอ้ยกูทำไปได้ยังไงวะ มันเป็นไปได้ในคนเดียวยกย่อง ทั้งสองฝ่าย ขณะเดียวกัน อีกคนหนึ่งเดี๋ยวยกย่องว่าไม่ใช่เดี๋ยววันหนึ่งมาด่าว่าใช่ ป้าแตนก็เลยงงว่า มันสรุปมันเป็นยังไง ที่ด่าลุงพลป้าแตนเนี่ยเพราะว่าได้สมองใหม่มาแล้ว แล้วเชื่อว่าลุงพลป้าแตนเป็นคนฆ่าหลาน ใช่หรือไม่ ดังนั้นด่าลุงพลป้าแตนตลอดมา เพื่อจะทวงความยุติธรรมให้เหรอ หรือ ป้าแตน สั้นๆหรือเพื่อเอาตัวรอด โอ้โหแม่เจ้า คำนี้มัน ระเบิดตูมเลย ตอบหรือยังไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าแกตอบพี่สาวหรือยัง ถ้าคิดว่าคนนั้นคือพี่สาวก็ตอบหน่อย ป้าแตนจะได้ ป้าแตนก็งงสับสนมาก ที่มันด่าลุงพลป้าแตนเนี่ยเพราะว่ามันมีสมองใหม่เข้ามาแล้วไปเติมโปรแกรมว่าลุงพลคือคนร้าย แล้วก็ด่าตั้งนั้นเป็นตลนอ่ะแล้วก็ด่าลุงพลตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แต่ก่อนโน้นซีดงซีดี ส่วน นิทานของป้าแตนผมบอกเลยว่าผมปักหมุดไว้เลยว่า ผมเชื่อเลย ไม่มีเหตุผลที่ลุงพลที่ป้าแตนจะโกหก ไม่มีเหตุผลนะ เพราะนิทานเนี่ยมันทำให้เราเห็น ทิศทาง ความจริงหมดแล้ว คือ วันที่14ถูกจัดฉาก ชัดเจน เพราะมีคนช็อกมาก่อนนี้แล้วอย่าขึ้นไปเลยวันที่14ที่ห้ามเองเพราะว่าไม่อยากให้ขึ้นเดี๋ยวมันจะช็อก เพราะมันเคยช็อกแล้วนี่คือการปิดเกม อยู่ที่ว่า สาระเหล่านี้ จะมีใครที่จะสืบสวนเป็นสำนวนใหม่ขึ้นมาหรือไม่ เพราะตอนนี้ยังต่อสู้ในสำนวนเก่า เอาละ อนาคตมันยังมีเพราะเราเดินหน้าไปหาอนาคตเราไม่ได้เดินย้อนหลังไปในอดีต ตราบใดที่ยังมีอนาคต คำว่าการถูกยกฟ้องเมื่อไหร่ก็จะมีการสืบสวนใหม่ทันที ไม่ต้องห่วงว่า จะแขวนเพราะว่า รอหลักฐานใหม่ จนกว่าจะมีหลักฐานใหม่ไม่ต้องห่วงแน่นอนครับ มันจ่อๆกันมาแล้วเนี่ยหลักฐานใหม่มันจ่อๆกันมาแล้วเรื่องราว มันเกิดขึ้นแล้ว นะฮะ ไปตรวจดูง่ายๆครับ วันที่ ระหว่างวันที่11 11 12 13เนี่ย มันมีคนช็อกวันไหน มันมีคนช็อกวันไหน มันมีคนเข้าโรงพยาบาลวันไหน โรงพยาบาลในมุกดาหารโรงพยาบาลดังๆมีโรงพยาบาลอะไรบ้าง หรือเป็นข้อมูลของลูก ผู้ใช้บริการอาจจะ ถ้าเกี่ยวข้องกับจะหา เพื่อสืบหาคนร้ายในคดีดังเนี่ย เจ้าหน้าที่น่าจะ ทำเรื่องขอได้ นะครับ นั่นแหละครับ ผมถ้ามันเป็นความจริงนะถ้านิทานนี้มันทำให้คนรู้ฟังแล้ว มันรู้ว่า เฮ้ย มาแล้วเว้ย คุณพูดความจริงว่าเฮ้ย เนี่ย ถ้าเขามีหลักฐานเพิ่มเนี่ยมึงตายทั้งลังเลยนะตายทั้งแก๊งเลยนะ นิทานนี่อาจจะตายทั้งแก๊งเลยนะ ถ้านิทานนี้ถูกทำให้เป็นจริงได้ว่าเป็นจริงหรือพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริง ตายทั้งแก๊งเลยนะ เพราะ ลุงพลป้าแตนไม่เกี่ยว ลุงพลป้าแตนไม่เกี่ยวนะมันจะตายยังไงอ่ะก็คือไม่รู้ล่ะหยิบลุงพลป้าแตนออกมาก่อน ที่เหลือก็ว่ากันไป ถูกต้องไหมครับใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ ก็หวังว่าให้นิทานเนี้ย หนึ่งมันมีการสานต่อสองมันมีเวอร์ชั่น ใหม่ขึ้นมา ตอนนี้อาจจะยังยากอยู่ผมย้ำเสมอว่า สิ่งที่มันอยู่ในความทรงจำลุงพลป้าแตนเนี่ย มันต้องถูกถ่ายทอดไปอยู่ที่หนึ่งที่ใด ที่มันไม่ใช่ลักษณะว่านี่คือนิทานสมมติ ไม่ต้องบอกก็ได้ว่า ลุงพลป้าแตนจะถ่ายทอดไปอยู่ที่ไหน แต่การตามหา หลักฐานเนี่ยแหละครับ คือส่วนสำคัญ อันนี้ พวกเราก็ได้ความรู้ใหม่ ปริศนาใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจากนิทาน เพราะอันนี้หรือเปล่านะป้าแตนจึงบอกว่าเอ้ย ถามอีกที ทวงความยุติธรรมหรือว่าเพื่อเอาตัวรอดนั่นแหละครับ มันทำให้เหมือน episode 2มันโผล่มาเลย แต่เป็นการ มาประกอบฉาก เหมือนมีการเกริ่นประกอบนิดหนึ่ง นะครับ สวัสดีครับแอด มนตรีไอเดีย Channel นะครับนะครับสวัสดีครับคุณมาเรียมคุณฉันเองคุณระอองคุณอดทนเข้มแข็งพี่ยุนะครับคุณมณีรัตน์คุณนันนันนะครับผมคุณ ACX คุณปราณีนะครับ คุณรุ่ง รุจีนะครับคุณวิชยานะครับ คุณโสภาคุณรพัฒน์ พัชรดา คุณครูต้านะครับขอบคุณคุณครูนะครับผมนะฮะที่มาฟัง มาเป็นกำลังใจนะฮะ คุณมาเรียบอกว่าถูกต้องยสค พูดทั้งด่าว่า ตายไปดีแล้วจะได้เกิด ตอนนั้นเนี่ยแสดงว่าคำว่า จะไม่ต้องมาเกิดมาอยู่กับคนไม่ดีอ่ะ ตอนนั้นยังมีอิสระในความคิดอยู่ นะผมถึงบอกว่าในระยะแรกๆ ใครมีหลักฐานใครพูดอะไรไว้เนี่ย นั่นคือมันไม่ถูกปรุงแต่งมากนักตอนนั้นสมองมันยังไม่ถูกปรุงแต่ง มากนัก คำพูดมันก็จะเหมือน เรียวๆนะเหมือนจะมีความจริงอะไรปนอยู่เยอะ นะครับ นะ โอเคนะครับผมนะครับดูซิว่านะครับ นะเวลาเดี๋ยวผมจะทานข้าวนะครับ มันจะมีเวลาพอไหมเพราะว่าจะต้องดูลูกสาวว่าจะมีไข้ขึ้นอีกไหมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟังนะครับเราพูดวิเคราะห์ภายใต้เหตุและผลที่เรามีที่เราได้ยินที่เราเชื่อ นะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อ ยกเว้นท่านมีข้อมูลเอง ท่านก็นำไปวิเคราะห์ต่อนะครับว่า สิ่งที่อาจารย์พูดนั้นมันสมเหตุสมผลหรือไม่ นะครับ เพราะว่าเรามาเพื่อวิเคราะห์วิจารณ์ ไม่ใช่เจตนาที่จะ กล่าวหาใครนะครับ หรือกล่าวหาลอยๆไม่ใช่เด็ดแน่นอนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับในระยะนี้ในช่วงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับไม่รู้ลุงพลขึ้นอย่างเดี๋ยวก็จะมีเจ้าปู่ขึ้นแน่นอนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจ SRF ฝากเป็นกำลังใจนะครับยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่นะครับยังไงเราก็ให้กำลังใจกันนะครับเราจะดูแต่ช่องใหญ่อย่างเดียวมันก็กระไรอยู่เนาะ เพราะว่าทุกท่านที่ขึ้นมาใหม่ผมว่ามีคุณค่ามาก ไปพูดไปคุยไปให้กำลังใจเถอะครับ นะครับ นะยังไงพวกเราก็ยังยืนหนึ่งเราเชื่อมั่นว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ยังไม่ทำให้ลุงพลป้าแตนรู้สึกว่าเสียเปรียบใดๆเลย มันเป็นไปตามเหตุและผลอยู่นะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับแอดมินที่น่ารักทุกท่านนะครับแล้วก็ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ